Okay, I give up. Just don't kill me.
นี่ ไง อาริโดโรจริงด้วย เองเนี่ยแหละที่ไปบอกไอ้พวก
Oh,
Alchemist ให้มาบุกโรงแรม
amazing.
เลือก attack อาริโดโรไป
Oh, what a murderous air you have.
ช่างเป็นฆาตกรอะไรขนาดนี้
You're going to kill me?
คิดจะฆ่าฉันอย่างนั้นเห รอ
I know what you are.
ฉันรู้ว่าแกเป็นตัวอะไร
You're Geppetto's puppet, aren't you?
แกเป็นหุ่นของเจเป โตไม่ใช่เหรอ
If someone isn't trying to kill you, you can't hurt them either.
ถ้าคน อื่น ไม่ได้คิดจะฆ่าแก แกก็ไม่สามารถทำร้ายคนอื่นได้
That limitation makes it seem like your creator didn't trust you very much.
แหม เผยธาตุแท้ออกมา แล้วนะ
Leave quietly,
จะออกไปเงียบๆหรือหุบปากแล้วก็ซื้ออะไรสักอย่าง
or shut up and buy something.
เดี๋ยวรู้เลยว่ากูจะ hurt มึงได้ไหม หืบ อืม สะใจ
You're like
แกมัน
a human.
อย่างกับมนุษย์ ใช่สิ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน จาก Lies of P ใน อี พี ก่อนนะครับ เราได้จัดการ Green Monster แล้วก็ได้ Ergo สีทองมาเป็นเชื้อเพลิงในการขับเรือดำน้ำของวินิกนี่เพื่อไปยังเกาะของ Alchemist แล้วนะครับ แต่ระหว่างทางกลับเราจะพบว่าเมืองกราดได้เจอกับหายนะครั้งใหญ่ แร่ Ergo ได้โผล่ทะลุพื้นขึ้นมาทำให้เมืองได้รับความเสียหาย และผู้ติดเชื้อก็ยังกระจายอยู่เต็มเมือง และพวก Alchemist ก็ได้รู้ที่อยู่ของโรงแรมเราจากอาริโดโลนะครับ แล้วก็ร่วมมือกับพี่น้องจิ้งจอกกับแมวดำแล้วก็แก๊งแบล็คแรบบิทมาโจมตีโรงแรม แล้วก็ทำการลักพาตัวเจเปโตไปนะครับ ทางแอนโทเนียก็จะบอกช่องทางลับในโรงแรมเพื่อให้เรารีบตามตัวเจเปโตกลับมาแต่เราก็ถูกขัดขวางโดยแก๊งแบล็คแรบบิทอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในครั้งนี้เราก็ได้สังหารพวกมันไปทางแก๊งเรียบร้อยครับ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือการเดินทางไปยังเกาะของพวก Alchemist ตามที่ไซมอนได้เชื้อเชิญเราไปนะครับ มาโผล่ที่ไหนแล้ววะเนี่ย อ๋อนี่ไงเรือดำน้ำ จัดไป Let's go ไหนขอดูเรือดำน้ำหน่อยสิ เออ มันต้องอย่างนี้ นี่น่าจะเป็นที่หมายแล้วนะครับ เกาะของพวก Alchemist เออคือเรือดำน้ำมันขับกันอย่างนี้จริงๆใช่ไหม
Listen, pal. What the?
What the
Hey,
Hey
it's
นี่มันโซเฟียนี่นะ
Sophia.
เอาแล้วทำไมโซเฟียของเรามาอยู่ที่นี่
Finally meeting you here.
ในที่สุดฉันก็ได้เจอเธอที่นี่
You're a clever one,
เธอเป็นคน ฉลาด
so it shouldn't surprise you that the Sophia at the hotel
ดังนั้นเธอก็คงไม่ แปลกใจ ว่าโซเฟียที่ โรงแรมอะ
isn't really me.
ไม่ใช่ตัวฉันจริง
My real self
ๆ ตัวตนที่แท้จริง ของฉัน
is on the upper part of the Abbey.
อยู่บนส่วนบนของวิหารแห่งนี้
I became his tool a long time ago.
ฉันได้กลายเป็นเครื่อง มือของเขา ตลอดเวลาที่ผ่านมา
I have endured such pain.
ฉันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด
My soul split
จิตวิญญาณของฉัน
into pieces.
ได้แตกเป็นเสียงๆ
Truth is,
ความจริงก็คือ
I guided you this far
ที่ฉันนำทางเธอมาไกลขนาดนี้
not to save Krat,
ไม่ใช่เพื่อช่วยเหลือกาด
but to save me.
แต่เพื่อช่วยเหลือตัวของฉันเอง
I felt guilty about that.
ฉันรู้สึกผิดเกี่ยวกับเรื่อง นั้น
But I was so elated when you answered my call.
แต่ฉันก็ดีใจมากในตอนที่เธอตอบรับเสียงเรียกของฉัน
Despite all, I thank you.
นอกจากนั้น ฉันขอบคุณเธอมาก
My spirit and my body
จิตวิญญาณและร่างกายของฉัน
have lived apart for too long.
ต้อง แยกจากกันมานานเกินไปแล้ว
Perhaps in death,
บางทีเมื่อตายไป แล้ว
we will reunite
มันอาจจะได้กลับมาพบกันอีกครั้ง
in peace.
อย่างสงบสุข
If you find my body,
หากเธอพบร่างกายของฉัน
please help me find peace.
โปรดช่วยให้ฉันได้พบกับความสงบสุขด้วย
My guidance ends here.
คำแนะนำของฉันจบลงที่ตรงนี้
After
อย่างนี้นี่เอง นี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำไมโซเฟียถึงอยู่ข้างนอกคนเดียวในโรงแรมตอนที่โดนบุกนะครับ ก็คือคนอื่นนะมองไม่เห็นโซเฟีย มีแค่เรานะครับที่เห็นเพราะว่าเป็นเพียงจิตวิญญาณที่คอยมาไกด์เราให้มาช่วยเธอจากที่นี่นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นความทรงจำในเออร์โกที่โซเฟียบอกนะครับ ฉันไม่อยากกลับบ้าน ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ เขาไม่มาแม้กระทั่งงานจบการศึกษาเหรอ เอ้ยโรเมโอ
Please teach me how to use a sword.
ได้โปรดสอนผมใช้ดาบด้วย
You're a legendary stalker.
คุณเป็น stalker ในตำนาน
Ugh, so annoying.
เออรำคาญจริงๆ
Gemini, get rid of them.
จิมินี่
I'm off.
เอาเด็กนี่ออกไปดิ มันเป็นความทรงจำของเราในตอนเด็กนะครับ เหมือนกับว่าเจเปโต้อะไม่ค่อยสนใจเรานะ feel แบบว่าพ่อที่มีงานเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกนะครับ แล้วก็ทิ้งเราไว้ที่บ้านเด็กกำพร้า โรมิโอก็เป็นเพื่อนในวัยเด็กของเรานะครับ แล้วตอนเด็กเราก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็น stalker
No.
โอ้
I'm sorry.
ไม่นะ ฉัน ขอโทษ
I was too late.
ฉันมาช้าเกินไป เหมือนน่าจะเกิดอะไรสักอย่างขึ้นกับเรานะครับทำให้เรา
I wish I'd got here sooner.
ต้องตายไปนะครับ โรมิโอที่
If I had known this would happen.
เป็นเพื่อนในวัยเด็กของเรานี่ก็น่าจะเป็น King of Puppet ป่ะ ที่เราไปสู้ด้วย เฮ้ย เห็นปราสาทละ อุ๊ย ใจเย็น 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 เฮ้ย ยิงพวกเดียวกันไปเลย อุ๊ย ขี้ยิงนักใช่ไหม กว่าจะหมด ไหนบอกว่าเชิญให้เรามาวะ มีบอสเฝ้าทางเข้าด้วย มา Door Guardian เป็นคนเฝ้าประตูนะครับ อืม ไอ้ขานี่มันต้องเป็นจุดอ่อน แน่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 
Are you serious?
พี่ก็ตีแรงเกิน เอาใหม่ เอาใหม่ ฮึบ ลบ แล้วก็ตี แล้วก็กิล ฮึบ โบก็ให้ติดแท็ก อ้าว อุ้ย เออ เออ free hit free hit free hit เครือไฟแป๊บ โอเค เออ เออ โอ้ เนี่ย นี่แน่ นี่แน่ โอเค ล้มอีกรอบแล้ว ลบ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  มา เออ หมด stamina ก็ไม่มี <laughs> ค่อยๆตีทีละดึก ทีละดืบ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน โอ้โห เต็มเต็ม อีกทีนึง อืม เรียบร้อย เอ้ย อะไรวะ อ๋อ ใช้แบช ไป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  let's go พวกแมงป่องอีกละโหสองตัวเลยเหรอ ฮึบฮึบโบโอ้โหเออ เออ โอ้ เออ เกาะมันแข็งจริง โอ้ย เออ เออ ดาบกูจะแตกกันไหมเนี่ย เคขาวแล้ว อืม เรายังไม่ลืมเป้าหมายนะครับ เป้าหมายของเราตอนนี้ก็คือ ต้องไปช่วยโซเฟียสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเขาบอกว่า อะไรนะ ร่างกายของเขาอยู่บนหอคอยนี้นะครับ เรื่องเจเป โต้นี้เอาไว้ที่
Hello there.
ที่หลังเลย เนี่ยนะ ไอไอพวก developer นะ ไปไหนต่อ เกือบเกือบเกือบยังดีนะยังไม่ตาย แม่งเอ้ยจะเอาให้ได้อะเก็บทุกดอก ขอระบายหน่อย ที่ไหนแล้ววะเนี่ย โอ้ ยังจะมีอีกเหรอ What? What the ใครอะบอสเหรอ
Whoa! Is that you?
โว้ นั่นมันนายนี่ อ๋อแบ็คแคท
Wow, you're really something.
เอ็งนี่เองที่ไปบุก โรงแรม
Seriously, that's impressive. How did you follow me all the way here?
นี่มันเหลือทึ่ง ทุยเหลือเชื่อไปเลย นายตามฉันมาถึงนี้ได้ยังไงเนี่ย
Fighting is always my last choice, you know?
การสู้กันเป็นทางเลือกสุดท้ายสำหรับฉัน นายก็รู้ใช่ไหม
You're not getting anywhere near my sister, friend.
แต่ว่านายห้ามมา ยุ่งกับพี่สาวของฉันเด็ดขาดเพื่อน
You'll have to go through me first.
ไม่งั้นก็ ต้องข้ามศพฉันไป
And I actually thought we were friends.
ก่อน และฉันก็เคยคิด ว่าเราเป็น
Was any of that true?
เพื่อนกัน หรือว่าฉันคิดไป เอง
In the end, I really don't care.
แต่สุดท้ายแล้ว ฉันก็ ไม่แคร์แล้วแหละ
There's only one reason we were given a mission.
มันมีแค่เหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันต้องรับ
I'll let you go if you give me gold coin fruit.
ภารกิจนี้ ฉันจะปล่อยนายไป ถ้านายให้โกคอยฝึกกับฉัน อ่าอ่าอ่า
<laughs> I
คือความจริงแล้วพี่น้อง
had a feeling we might eventually see eye to eye.
คู่นี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลว ร้ายกับเรานะครับ
I like you.
เขา ก็เป็นพี่น้องที่รักกันนะ
Don't trust you yet, but I'm a cat.
แล้ว ก็พยายามหาทางรักษาโรคที่ตัวเองเป็นกันอยู่
I'm slow to trust. <sighs>
ก็เลยต้องทำอะไรที่ เลวร้ายบ้างนะครับ
I'm sick of it.
ฉันเบื่อเหลือเกิน
I'm sick of Krat.
ฉันเบื่อ เมือง กาด
Sick to death of just surviving.
เบื่อความตาย เบื่อการต้องเอาตัวรอด
Hurting, stealing, kidnapping.
การทำร้าย การขโมย
Surviving.
การลักพา ตัว
When the hell does it end?
เมื่อไหร่ทุกอย่างมันจะจบ ลง
My sister and I are going to leave for a different city.
พี่สาว แล้วก็ฉันจะออกจากเมือง
Get my eyesight back.
ทำให้ สายตาของฉันกลับมา
A fresh new start as a family.
แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ใน ฐานะครอบครัว
And you have to know that old man, Geppetto,
แล้วก็ตาแก่คนนั้นน่ะ เจเปโต้
is safe.
เขายังปลอดภัย
We were never going to hurt him.
นะ เราไม่เคยที่จะ ทำร้ายเขาเลย
So please, just let my sister go.
ดังนั้นได้โปรด ปล่อยพี่สาวของฉันไปเถอะ
Ultimately, we, we want the same thing.
เราต่างก็ต้องการสิ่งเดียวกัน ดีนะยังไม่สู้กับเขาไป ขอให้ตาหายไวๆนะ
And you have to know that old man...
เสียงอะไร อ้าว ไอ้นี่มาอีกแล้ว เออ อุ๊ย อุ๊ย นี่แน่ นี่แน่ อืม ลาก่อย ไอ้หนู เฮ้ย ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ โอเค สู้กันไปนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้กันไปดิแล้วเฮ้ยไอ้นี่ เครือไฟแป๊บเออตีกันไปอย่างนั้นแหละเออเออเออขอแถมเอออุ้ยอืมอุ้ยเอ้า อย่ามาโดนเราดิ เอ้ย อ๋อ โอเคโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค อืมโดนคู่ ขอไอ้นี่ก่อน อืมแล้วก็มึงไล่ต่อไป เออบล็อกอุ้ยบล็อกไม่ทัน อืม ดุ้ง ดุ้งอีกทีเดียวเออ ให้ความรู้สึกว่าเรากำลังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับน่าจะใกล้ถึงโซเฟียแล้ว เอ๊ะ ห้องบอส โอ้ที่ save ถ้าห้องบอสกับที่ save มันอยู่ติดกันขนาดนี้แสดงว่า มาเลยจะใครก็เหอะ เออ โอ้โห อ๋อไอ้นี่ไอ้ สมุนของไซมอน ที่มัน one shot วิกเตอร์กูตายเลยอ่ะ อืม เปิดตัวแบบ สุดเท่ แล้วดูเพลงประกอบฉาก อย่างเอา เฮ้ยเห็นลูกตาแวบๆมาเลย การที่ตั้งจุด save ไว้ที่หน้าห้องอ้าวกดผิดอีก การที่ตั้งจุด save ไว้ที่หน้าห้องบอสแบบนี้แสดงว่าจะต้องไม่ง่ายแน่นอนฮึบเฮ้ยเอาเอา แม่งติดโล่ มึงมีโล่ไว้ที่หลัง ทำไร เฮ้ย หมดยัง โอ โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น คุณพี่ช่วยใจเย็นสักนิดนึงได้ไหมอือเออ ทำไรทำไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย electric shock โอ้ยอืม ยัง เอออืมโดนไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น หลบ หลบไม่ทัน เออ เดี๋ยวมันกด emote ใส่เราครับทุกคน ทำไร ไม่โดน โอ้โห เสียบกูยกเลย เออ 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 เฮ้ย อื้อหือ
The arm of God will awaken soon.
มันก็ยังพอได้อยู่ มา ฮึบ โอ้โห เต็มเต็ม มีระเบิดตามด้วย เออ เออ หลบ โอเค ไม่โดนเว้ย อุ้ย โอ้โห มันมีกลับตัว กลับตัวกลับใจ อือหือ เกือบ กินยา กินยา เออ เออ อุ้ย เตะกันอย่างนี้แล้ว โอ้โห มันเตะหน้าเรา มัน emote อีกแล้ว มัน emote อีกแล้ว เตรียมตัวหลบ เตรียมตัว อืม กดบล็อกพอดี โอ้ แม่งเอ้ย หลบไม่ อื้อหือ ยังไงต่อ หลบเว้ย ไป ติดโล่อีก เอ้า electric shock อีก โอ้ อื้อหือ ไม่โดนเว้ย นี่ ทำไร ทำไร ไม่โดน นี่ก็ไม่โดน โอ้ อื้อหือ กด parry ไม่ได้เลย โอ๊ย มึงเตะกูอีกแล้วนะ มึงเตะ
Arm of God will awaken soon. Worship the worship the worship.
A few moments later.
เขาว่ากันว่าพวก Alchemist มักจะแพ้กรดนะครับ <laughs> เรามาใช้อาวุธใหม่ดู ทำไร ทำไร ฮึบ บล็อกไม่เคยได้ โอ๊ย เออ เออ โอ้โห ตีไว ตีไว อุ๊ย อืม ไม่โดนเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ติดมุม ติดมุม โอเค ฮึบ อืม อีกทีไป ใจเย็น ใจเย็น พอมันทำท่านี้เท่ากับอะไรครับ วิ่งหนีรออะไร เออ เออ ตีอากาศไปนะ เฮ้ย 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 ไกลไปแล้ว ไกลไปแล้ว โอเค ระยะปลอดภัย ตี ตี โอเค เดี๋ยว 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 ฮึบ ไม่ โอ้โห จะบอกว่าไม่โดนแม่งสา วนทวนเข็มนาฬิกามาโดน เอาละ มัน มันเริ่มคลั่งอีกละ เฮ้ย เฮ้ย ติดมุม ติดมุม คือจุ๊บเพอไม่โดนเว้ย แทง ตีฟรี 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 ถอย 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 อุ้ย โดนไปนิดนึง เฮ้ย หลบ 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 บล็อกทัน ของจริง โดน โดน เฮ้ย มัน emote อีกแล้ว รีบตี รีบตี ฮึบ หลบไม่เคยจะพ้น โอ้ย ไม่ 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 โอเค เออ กระโดดหลบไปหาสายฟ้าโอเคโลแตก อืมอืม ตีอะไรครับตีอะไรครับ อืมโอเคดุ้งยังไงต้องโอ้โหติดโลยอะเออเออหลบหลบไม่ทัน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเค ฮึบโอเคไม่โดนเว้ยตีตีอืมอืมอืม เออ เฮ้ย ท่านี้เท่ากับ รักษาระยะห่างก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคได้อยู่ ไม่โดนเว้ยแล้วก็เออเออเออ ยังไงยังไงอีกนิดเดียว ฮึบโอเค อืม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไม่โลภต้องไม่โลภ มันเริ่มฟาดแล้วต้องรักษาระยะห่างไว้ โอเค มันก็ฟันแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะ ขอตีหน่อยอีกทีอีกทีเออ แต่ว่า ผมแอบเห็น spoil มาก่อนแล้วครับว่า มันมี phase สอง นี่หน้ากากแตกกันเลยทีเดียว
Oh, Simon.
โอ้ไซมอน คือทีแรกผมก็นึกว่าเป็นผู้ชายมาตลอดครับนึกว่าแค่มันเสียงหวานเฉยๆ เดี๋ยวไอ้ตากล้อง มุมอะไรมึงเนี่ย โอ้โห นี่มัน Thor Ragnarok
Your sword, Laxasia,
ดาบของท่านเล็กซเซี ย
swears to protect this tower.
สาบานว่า จะปกป้องหอคอยแห่งนี้ เราเตรียมตัวกับการโจมตีอันรุนแรงนะครับมีอะไรมาใช้ให้หมดเลย ซ่อมอาวุธรอ โอเคมา เตรียม parry อืมอืมอืม อืม เออรีบจิ้มฟรีแทงฟรีแทงฟรี ไอ้ไอ้โอเค ฮึบ หลบไม่พ้นอุ้ยอืม อุ้ยทัน โอเค ไม่โดนเว้ย ฮึบ ยังไง โหอย่างเข้มกดได้ไงวะเนี่ยเราโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่โดน ตี ไวมาก อุ้ย บอกไม่ทัน
Worship Sermonic.
โหแรงจัดเลยเอาใหม่เอาใหม่ โอเคมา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  อืมอืมเฟสสอง โอเคเคลือบรอ พร้อมอืม อืมอื อืมอืมอืม สุดท้ายโอเคตีฟรี ฮึบฮึบอ้าวตีไม่โดนไอชิบหาย ไปมองไม่เห็นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เกือบตายเกือบตาย ไม่โดนเว้ย อืมอืมอืมเฮ้ยเฮ้ยอะไร ไม่โดน อืมอุ้ยอืมลืมหลบ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบเกือบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮิวก่อนฮิวก่อน โอเค โอ้ยหลบได้ แม่งไวมากเลย โอ้ยอืม ตีก็ติดโล่ ไม่โดน อุ๊ ใจเย็นดิ เออเฮ้ยครึ่งหลอดแล้ว อุ๊ยอืม ยาก็หมด ลบโอเค รอยาลี ขอเร็วกว่านี้ได้ไหมมันจะเล่นกูแล้วอืมโอ้
Sermonis.
มาโอเคนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เออ เอาเอาหายหายมุมกล้อง มองไม่เห็น ไม่โดนเว้ย โอเคล็อกล็อกก่อนล็อกก่อน โอเค อืม โอ้โห ฮึบโอ้โหกดไม่ทัน แรงจริงๆ ไม่โดน เออ เออโอ้โห ทำอะไรทำอะไร โอ้ เดี๋ยว เป็นแบรี่อเลนเหรอวะ โอเค
The arm of God will awaken soon.
โอ้แรงจังวะ อืม โอเค ตีตีตี หันมุมกล้องก่อน อืม อุ้ย เดี๋ยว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  ฮิวฮิวฮิว โอ้โหโคตรแรง
Worship Sermonis.
A few moments later.
มา โอเค ตีฟรี อืมอืมอืม โอเคเตรียมตัวปุ๊บไม่โดน เราก็ตีมันไม่โดนเหมือนกัน เตรียมตัวฮึบ อีกที ไม่ติดทั้งสองอันเลยวะ ไม่เป็นไร โดดอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องอยู่ไหนวะโอเค ไปไปอืมอืม อืมจะครึ่งหลอดละ โอเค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 มันติดกดอยู่ ปึ๊บเลยไปไหนครับพี่ มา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  อืมอืมอุ๊ยมันเตะมันเตะ เดี๋ยวเดี๋ยวหลบ ไม่โดน อุ๊ยอันนี้เต็มเต็ม ฮึบโห เดี๋ยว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 หิวก่อนหิวก่อน เฮ้ย หลบ แม่งไม่เคยหลบได้ครบเลย เฮ้ยมันจะเอาอีกแล้วมันจะเอาอีกแล้วเต็มตัวเต็มตัว ฮึบโอเค ยังไง คือคือพี่ไม่โดนนะครับ เออเออ เตรียมตัวบล็อก อืม อืม ล่วงมา ไอ เฮ้ยข่าวแล้ว อยู่ไหนวะเฮ้ย ตากล้องนี่มัน โอเคฮึบอืม โอ้ยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงยังไง โอเค ขอแถมทีนึงก่อนฮึบอืมแล้วก็ตามด้วย เออ มันจะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ย ทำไรทำไร โอ้โอ้โอ้มันอันติมันอันติ บล็อก ฮึบฮึบอุ้ยหืม โอเค ชนะเฉย ไม่มีเฟสสามแน่นอนครับเพราะอะไรเพราะ achievement เด้ง อะไรอ่ะ
Oh, Sir Simon.
โอ้ท่านไซมอน
Only you.
มีแค่ท่านผู้เดียว ที่ฉันจะ ไซมอนน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องหาโซเฟียก่อน แล้วก็สำหรับใครที่รอดูผมโดน Laxasia ตบแบบตบแบบยับยับนะครับก็ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับพอดีผม ดันดูดูเพลินแล้วไปเห็น spoil นะครับก็เลยพอจะรู้วิธีรับมือมาบ้างนะครับ เปิดประตู นี่ไงโซเฟีย โหอะไรวะน่ะ เหมือนโดนมาทดลองอะไรสักอย่างนะครับ โอ้โหดูสภาพร่างกายดิ ที่โซเฟียปลุกเรามาเพื่อให้ไปช่วยเขานี่ก็คือ เขาตกอยู่ในสภาพขนาดนี้เลยนะครับ
Save me.
ช่วยฉันที
Oh, God.
It hurts so much.
มันเจ็บเหลือเกิน
I want to be free.
ฉันอยากจะเป็นอิสระ
Please.
ได้โปรด
What, what, what do we do?
แล้ว เราจะทำยังไงกัน ดี
I, I, I don't know.
ฉัน ฉันเลือกไม่ได้นะ
I can't make this choice. I think she wants to live, but
ฉันคิดว่าเธออาจจะอยากมีชีวิต แต่
what will you do?
นายจะทำยัง ไง
You have to decide.
นาย จะต้องเลือกแล้ว
You, not me.
นายจะต้องเลือกระหว่างฆ่ากับ
Keep her alive, perhaps against her wishes, or
ปล่อยให้โซเฟียมีชีวิตนะครับ แต่โซเฟียก็ได้ขอเราไว้แล้วนะครับว่าถ้าเจอร่างของเขาให้จัดการให้
give her peace.
หน่อย
It's your call.
ลาก่อนโซเฟีย
Thank you.
ขอบคุณ
I was trapped for so long.
ฉันติดอยู่ที่นี่มานานเหลือเกิน
So much torment.
เต็มไปด้วยความทรมาน
So much pain.
และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด
Take my ergo.
รับแอร์โกของฉันไป
I will be with you
ฉันจะอยู่กับเธอ
to the very end.
จนถึงที่สุด เฮ้ย อื้อหือ ร้อนเลย ไซมอน มึงทำกับโซเฟียได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย อืม เสียงหัวใจเต้น ผมเรากลายเป็นสีเทานะครับ หรือพอรับเอโก้ของโซเฟียมาแล้วเราก็กลายเป็นมนุษย์จริงๆแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ใดๆคือ ไอ้ไซมอน มึง รอกูก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ ใครกดขอให้ถูกหวย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ